สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ข้าวไวแสงกับข้าวไม่ไวแสง ข้าวนี่แบ่งเป็น2ชนิดนะครับ พันธุ์ข้าว โดยที่เอาความไวของแสงหรือระยะความยาวของกลางวันเป็นหลักนะครับ ข้าวก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิดคือ ข้าวไวต่อแสงและข้าวที่ไม่ไวต่อแสง เรามาพูดถึงข้าวที่ไวต่อแสงนะครับ ข้าวพวกนี้จะออกดอกเฉพาะในเดือนที่มีความยาวของกลางวันสั้น ปกติเราถือว่ากลางวัน จะมีความยาว 12 ชั่วโมง และกลางคืนก็มีความยาว 12 ชั่วโมง ดังนั้นกลางวันที่มีความยาวน้อยกว่า 12 ชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นวันสั้นนะครับ กลางวันที่มีความยาวมากกว่า 12 ชั่วโมง ก็ถือว่าเป็น กลางวันยาวหรือวันยาว และพบว่าข้าวที่ไวต่อแสงในประเทศไทยมักจะเริ่มสร้างช่อดอก และออกดอกในเดือนที่มีความยาวของกลางวัน ประมาณ 11 ชั่วโมง 40 นาที หรือสั้นกว่านี้นะครับ ดังนั้นข้าวที่ออกดอกในเดือนที่มีความยาวของกลางวัน 11 ชั่วโมง 40 นาที หรือสั้นกว่านี้นะครับ เป็นข้าวที่มีความไวน้อยต่อแสง และเป็นพันธุ์ที่ออกดอกในเดือนที่มีความยาวของกลางวันประมาณ 11 ชั่วโมง ก็ได้ชื่อว่าเป็นพันธุ์ ที่มีความไว มากต่อช่วงแสงนะครับ ดังนั้นการปลูกข้าวพวกที่ไวต่อแสงจะต้องปลูกในฤดูนาปี โดยอาศัยน้ำฝน บางครั้งจึงเรียกว่าข้าวนาน้ำฝนนะครับ เพราะในฤดูนาปรังกลางวันจะมีความยาวมากกว่า 12 ชั่วโมง เดือนที่มีกลางวันสั้นที่สุดก็คือเดือนธันวาคม เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ และเดือนที่มีกลางวันยาวที่สุดก็ได้แก่เดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นช่วง ฤดูร้อน จะเข้าฤดูฝน ความยาวของกลางวันจะเริ่มสั้น มากพอที่จะทำให้ข้าวไวต่อช่วงแสงออกดอก ได้นั้นคือ <coughs> วันในเดือน กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม ข้าวที่มีความไวน้อยต่อช่วงแสงจะออกดอกในเดือนกันยายน ตุลาคม ซึ่งเรียกว่าข้าวเบา และข้าวที่ออกดอกในเดือนพฤศจิกายน เรียกว่าข้าวกลาง ช่วงนี้ก็หนาวแล้วครับ และข้าวที่ออกดอกในช่วงเดือนธันวาคม มกราคมเรียกว่าข้าวหนัก ด้วยเหตุนี้ข้าวพวกนี้จึงมีความไวต่อช่วงแสง และออกดอกในเดือนดังกล่าว นี้เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะปลูกเดือนไหน อะไรก็ตามมันก็จะมีระยะการเจริญเติบโตมากพอสมควร เนื่องจากข้าวพวกไวต่อช่วงแสงจะออกดอกเฉพาะในเดือนที่มีความยาวของกลางวันที่ต้องการเท่านั้น ข้าวพวกไวต่อช่วงแสงจึงมีประโยชน์สำหรับ ชาวนาดังในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ เช่นในจังหวัดต่างๆ ในภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีฝนตกไม่สม่ำเสมอ ซึ่งก็หมายความว่าบางปีฝนก็มาเร็ว บางปีฝนก็มาช้า แต่ว่าการสิ้นสุดของฤดูฝนนี่คือแน่นอนเสมอ ช่วงเดือนตุลา ปกติในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะหมดฤดูฝนในช่วงเดือนพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นการปลูกข้าวด้วยพันธุ์ที่ไวต่อช่วงแสงและเป็นข้าวเบาหรือข้าวกลาง ถึงแม้จะปลูกช้ากว่าปกติมันก็จะออกดอกให้เก็บเกี่ยวได้ แต่ว่าผลผลิตอาจจะลดต่ำลงบ้างนะครับ นี่คือข้อดีของข้าวที่มีความไวต่อช่วงแสง ทีนี้เรามาดูข้าวที่ไม่ไวต่อแสง ก็คือการออกดอกของข้าวพวกนี้จะไม่ขึ้นอยู่กับความยาวของกลางวัน เมื่อต้นข้าวได้มีระยะการเจริญเติบโตครบกำหนด ต้นข้าวก็จะออกดอกทันที ไม่ว่าเดือนนั้นจะมีกลางวันสั้นหรือยาว ก็ได้แก่พันธุ์ข้าวกข1เป็นพันธุ์ที่ไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับ เมื่อมีอายุการเจริญเติบโตนับจากวันตกกล้านี่ครับ เน้นๆเลยนะครับ นับจากวันตกกล้าครบ 90-100 วัน ต้นข้าวก็จะออกดอก ฉะนั้นพันธุ์ข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสงจึงปลูกได้ผลดีทั้งฤดูนาปังและนาปีอย่างไรก็ตามพวกข้าวที่ไม่ไวต่อแสงมักจะให้ผลผลิตสูงเมื่อปลูกในฤดูนาปัง สรุปก็คือ ข้าวที่ไม่ไวต่อแสงก็เราก็จะปลูกเป็นปกติของประจำอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาปังนาปี ก็คือเวลาก็อย่างที่เกริ่นไว้ ไม่ว่าจะปลูกเดือนไหน มิถุนาพฤษภามิถุนาสิงหามันก็จะไปเก็บเกี่ยวพร้อมๆกันช่วงประมาณพฤศจิกายน อาจจะบวกลบไม่กี่อาทิตย์ นี่คือพวกข้าวไวต่อแสง ก็ผมก็ได้เห็นมาสักพักหนึ่งก็เป็นชาวนาก็ไม่ได้สนใจว่ามีข้าวไวแสงไม่ไวแสงขอให้มีข้าวปักดำหรือมีน้ำทำนาเท่านั้นครับ วันนี้ก็เลยมาศึกษาดูแล้วก็มาบอกเพื่อนๆก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาจะมีประโยชน์จะหาข่าวสารเกี่ยวกับการทำนามาครับขอบคุณครับ